พี่น้อง มื้อนี้ออกมาไฮ่มานาเด้อพี่น้องเอ้ย มาไฮ่มานา มาพ้อของดีพี่น้องมื้อนี้แม่บัวพารวย มาทงมาทาเนาะค่ะเนาะมาพ้อของดีอีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้อีกแล้วเนาะค่ะเนาะได้ของดีอีกแล้ว เสียวมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อืมต้นมะกอกก็ออกดอกแล้วพี่น้อง ปลูกสามสี่ปีได้กินหน่วยค่ะพี่น้องมะกอก แม่บัวซื้อเพิ่นมาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ออกดอกแล้วพี่น้องแตกดอกแตกช่อดอกแล้ว แม่บัวมีของดีมาให้เบิ่งพี่น้อง ออกมาให้มาหน้าปลาไผ่เด้อค่ะนี่มีแต่ปลาไผ่ จ้า ต้นไผ่กิมซุ่งเนาะค่ะพี่น้อง ไผ่กิมซุ่งเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ ก็บ่หลายดอกค่ะงานน้อยนึงค่ะพี่น้องซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดเนาะค่ะซ้ำสิกินเนาะค่ะเนาะ เหลือกินเฮาก็จังขายเนาะค่ะพี่น้อง แม่บัวได้อีกแล้วค่ะพี่น้องสิเอาให้เบิ่งเด้อ เป็นจังไดพี่น้องน้ำหวานหลายหลายพี่น้อง น้ำหวานหลาย หั่งใหญ่คักพี่น้องเอ้ยงวดนี้ก็ได้ หั่งใหญ่คัก แม่ไตงุ่มงุ่มอยู่นี่พี่น้อง แม่เพิ่น เฮาก็เก็บแม่ออกเนาะค่ะเนาะ เก็บแม่มันออกค่ะพี่น้อง อันนี้ไฟค้างกับค้างไฟจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำหวานหลายหลายพี่น้องหัวใหญ่ หัวใหญ่ น้ำหวานหัวใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง แต่ก็บ่ถึงกับไอ้ที่แม่บัวลงคลิปก่อนนี่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้หัวบ่อันนั่นปันไดค่ะพี่น้อง กะสะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยหลายคักหลายแน่อยู่อยู่สวนแม่บัวเด้นี่พี่น้อง อยู่สวนแม่บัว แม่บัวสิยกขึ้นให้เบิ่งพี่น้องพุ่นล่ะ อืมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ อืม ใหญ่คักบ่พวกเจ้าว่า อืม แม่บัวเห็นแล้วแม่บัวละสะอ่อน บ่มีผู้ใดถือกล้องให้เด้อพี่น้องเอ้ยถ่ายเองเนาะค่ะ ถ่ายเอาเองค่ะพี่น้องบ่มีผู้ใดถือกล้องให้ งามงามค่ะพี่น้อง อืม อืม พี่น้องเอ้ย มันสิห่างแล้วตัวนี้แต่ว่าน้ำหวานเต็มอยู่พี่น้อง เบิ่งมดมากินพี่น้อง น้ำหวานเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บัวในเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกกำลังใจที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะกดคอมเมนต์ให้แม่บัวในเด้อจ้ากดติดตามให้แม่บัวนำแน่ เด้อค่ะพี่น้องกดติดตามแม่บัวในเด้อจ้าเด้อ หัวน้ำหวานมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันสิขาดออกจากกันแล้วแม่บัวบิดมัน <laughs> จ้าเท่านี้แหละจ้าสวัสดีจ้า